Aim ของนอร่าก็คือว่าต้องเป็นกระเป๋าที่แบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยตลอด ไม่ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนแบบไหน หรือนอร่าต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ไป แต่ท้ายสุดแล้วก็คือต้องเป็นแบรนด์ที่คนไทยอยู่ในใจคนไทย
สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับ รู้ไหมครับว่าแบรนด์ที่เป็นเครื่องหนังเก่าแก่อู้อย่าไปพูดไปเลยนะครับ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ สอง จนถึงปัจจุบัน สุดจะตำนาน และจะไปต่อยังไงในอนาคตในการเปลี่ยนผ่านสู่ทายาทรุ่นที่ สาม ขึ้นมาบริหารกันนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสฮะจะได้พูดคุยกับผู้ที่บริหารจัดการกับแบรนด์ JACOB นี่คือตำนานของประเทศไทยจนถึงปัจจุบันนะครับ คุณรัศมีวรรณ ชลาวานิชครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการและทายาทรุ่นที่ สอง ของบริษัทศรีภัณฑ์ยาขอบจำกัดนั่นเองครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณโนร่า ชลาวานิชนะครับทายาทรุ่นที่ สาม ของบริษัทศรีภัณฑ์ยาขอบจำกัดใน BTimes นะครับ สวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับคุณโนร่าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้อย่างที่ผมบอกไปนะฮะนี่คือกระเป๋า
อือฮึ
JACOB สำหรับคนไทยที่รู้จักกันมานาน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เข้าสู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
อ่าเข้าปีที่แปดสิบหกค่ะ
แปดสิบหก แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมพูดไม่ผิดนะฮะว่าเป็นกระเป๋าตั้งแต่รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะอืม อืมใช่ค่ะอืม
นะฮะ เราถอยกลับไปนิดหนึ่งครับ สมัยรุ่นคุณพ่อเนี่ยนะครับ เริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยบริหารจัดการและตั้งธุรกิจเครื่องหนังขึ้นมาเพราะอะไรครับ
อืมอันนี้ก็คิดว่าเป็นความบังเอิญน่ะนะคะก็คือว่าเอ่อธุรกิจของคุณปู่มาก็จะอยู่ที่บ้านโป่ง
อ่าฮะ ครับ
อ่าโพธารามเอ่อท่านจะมีพวกร้านที่ขายพวกกางเกงแพรเนคไทแล้วก็เครื่องเงิน
อ่า
แต่จากการที่เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่สองครั้ง
ครับ อืม
จนกระทั่งครั้งที่สองเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวก็จะเริ่มย้ายกลับมา
ครับ
มามาอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
อ่า
ก็เริ่มทำก็ก็มาทำกางเกงแพร
อ่าฮะ
นะคะแล้วก็เนคไทอย่างที่ท่านถนัดเอ่อก็ทำมาอยู่พักนึงจนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สองอย่างว่าญี่ปุ่นก็ยึดครองใช่ไหมคะก็มีคนไทยที่ชาตินิยมก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ยังติดต่อค้าขายกับญี่ปุ่น
อ๋อ อืม
คุณพ่อก็ก็เลยกลัวก็เลยไม่ได้สั่งไหมญี่ปุ่นมามาใช้อีกก็เลยหันกลับมาว่าโอเคว่าด้วยความถนัดของคุณปู่ด้วยเพราะว่าเป็นท่านเป็นช่างเสื้อช่างอะไรเขาก็
อ๋อ อ่าฮะ
ทำกระเป๋าเอกสารขายแล้วก็กระเป๋านักเรียน
อ๋อ
หนังก็เป็นหนังที่ถ้าหาได้มาก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนังนำเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยโรงฟอกเราไม่มีนะคะ
ครับ ใช่
ต่อมาก็เริ่มมาผลิตอย่างอื่นเพราะหลังสงคราม
ครับ
อย่างว่ามีความนิยมในเรื่องของกระเป๋าธนบัตรด้วยความอุตสาหะท่านก็บอกว่าไม่ยอมแพ้อะไรทั้งสิ้นอย่างเงี้ยต้องพยายามที่จะดูว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงใครตลาดเขาต้องการอะไรอะไรมีช่องว่างอะไรท่านก็เลยมาผลิตตั้งแต่เข็มขัดธนบัตร
ครับ
เสื้อผ้าเสื้อหนังถุงมือรองเท้าผู้ชาย
อ่า
นั่นนะแต่ในช่วงนั้นก็ก็เริ่มเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งท่านเห็นโอกาสว่าควรจะมี แบรนด์ของตัวเองอืมนะคะก็คือเลยว่าเคยอยู่โรงเรียนแคทอลิกนะคะโรงเรียนอัสสัมชัญที่บางรักนะคะ
อ๋อ ครับ อะฮะ
ท่านก็นึกถึงแบบว่ารู้สึกว่าชอบใจกับกับชื่อนักบุญ JACOB
JACOB อื
ใช่ค่ะ
มงั้นแสดงว่าแรกๆยังไม่ได้ใส่ยี่ห้อเข้าไปถูกไหมครับ
ยังไม่ได้ใส่ยี่ห้ออยู่รู้สึกว่าประมาณเกือบจะสิบปี
อะฮะ
แต่ตอนหลังมาก็พอได้ใส่ยี่ห้อไปก็
อืม
จุดหนึ่งแหละก็คือเพิ่มความเชื่อมั่น
ครับ
นะคนไทยก็รู้จักว่าเออนี่ไม่ไม่ใช่กระเป๋าโนเนมใช่ไหมมีมีแค่ว่ามี
อะฮะ มีที่มาที่ไปอามีแบรนด์เกิดขึ้น
มีแบรนด์มีอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับครับ
คือนอกจากท่านจะหาชื่อ JACOB แล้วนะคะ
ครับ
ท่านยังนึกถึงตราสิงห์ขึ้นมาอย่างนี้ด้วย
โอ้เหรอครับอืม
อืมเพราะนั่นคือคือมันเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญแล้วก็ในตรงสิงห์เนี่ยตรงสิงห์นี่จะมีเนคไท
ครับ อืม อา อา อ๋อตรงกลางนี่ไงเป็นลักษณะเนกไท
เป็นจุดเริ่มอันนั้นก็คืออาชีพแรกของคุณปู่
อา อ๋อ
<laughs> มีเนคไทมีเข็มมีด้ายอย่างเงี้ย
อะฮะโอ้อันนี้ก็แสดงว่าโลโก้เนี่ยก็คือออกแบบเองด้วย
ใช่ค่ะอืม
เหรอครับ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของ JACOB เนี่ยมากขึ้นชัดเจนเลยเมื่อไหร่ครับ
ไอ้ความหลากหลายของเราแล้วก็ ในยุคยุคของสงครามเวียดนามอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการการส่งออกที่ดีมากในช่วงนั้นนะคะเพราะว่าทหารอเมริกันก็เข้ามาเยอะมากขึ้น
อา ครับ อะฮะ
อย่างคุณพ่อก็มีการออกแบบกระเป๋าที่มีลายแผนที่
โอ
นะนะตอนก่อนมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ประเทศไทยเกาะกวม
้ อะฮะ อืม
อะไรอย่างนี้นะคะก็คือปั๊มลงไปบนบนบนกระเป๋า
บนกระเป๋าเลยเหรอครับโอ
ธนบัตร นั่นน่ะเป็นที่นิยมมากอยู่นานมาก
้ ครับ อะฮะโอ
ค่ะ
สิ่ง
อืม
สิ่ง้ที่น่าสนใจคือไม่นานมานี้มี
ครับ อือฮึ อืม
veteran ที่อยู่ที่อเมริที่อเมริกาเขียนอีเมลมาบอกว่ายังมีกระเป๋าตังค์อันนี้อยู่ไหมเพราะเขาหาอยากหาอยู่
อา เหรอครับ จริงเหรอครับ
เป็นตัวที่เป็นตัวแผนที่อะค่ะ
ที่เป็นแผนที่เนี่ยนะครับ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
มันต้องอายุได้ประมาณเท่าไรแล้วครับกระเป๋าใบเนี้ย ตั้งแต่สงครามเวียดนามมาถึงต้องห้าสิบปีแล้วไงครับ
เออห้าสิบห้าสิบปีห้าสิบกว่าปี ก็อย่างที่ว่าเพราะว่ามีแบรนด์นะคะเขาก็
<chuckles> อา
ใช่ใช
ตามหาเจอ
อะ
่
ยิ่งในโลกที่สมัยนี้นะคะก็คือค้นหา
ฮะ อือฮึ
search ได้ง่ายขึ้น
ครับจนถึงปัจจุบันก็อย่างที่คุณหน่อยบอกไปถูกไหมครับเพราะว่าพอเราเริ่มผลิตหลายอย่างมากยิ่งขึ้นกระเป๋ามีหลายขนาดมากขึ้นการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะฮะที่สุดแล้วเนี่ยพอมาถึงตรงนี้ที่คุณหน่อยเข้ามาบริหารอย่างเต็มตัวจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราปรับวิธีการทำงานหรือว่าธุรกิจของ
อืม
JACOB เนี่ยไปยังไงบ้างครับอือฮึ
ทุกอย่างมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะการบริหารงานเราเองเราก็ต้องเรียนรู้จากสิ่งที่เราผิดพลาดมา
ครับ อา อา
เราต้องปรับปรุงแล้วต้องแก้อะไรบ้างคนอื่นเขามีอะไรแล้วเราเราขาดอะไรเนี่ยไหมฮะพนักงานเราจะทำให้พนักงานเราสนใจที่ทำงานอยู่กับเราเนี่ยเราจะต้องเพิ่มอะไรบ้าง
อ๋อ อืม ครับ อะฮะ
เราจะต้องชักจูงเขายังไงอย่างนี้นะคะรวมทั้งผลิตภัณฑ์
ครับ อืม
เราจะให้ลูกค้าสนใจของของเราเราจะต้องทำยังไงมันเป็นเรื่องที่คิดมากมันรายละเอียดปลีกย่อยมันก็มันก็มีเยอะนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงมันมันมันช่วยไม่ได้อะมันมันมีไปตลอดอย่างเช่นกระเป๋า
อะฮะ ใช่
กระเป๋านักเรียนทำไมมีคนนิยม
อา อืม
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบว่าตั้งแต่เด็กมาหน่อยก็ใช้มา
ครับ
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยคือการใช้งาน
อะฮะ
อย่างว่าต้องทำแบบอ้วนๆนะใส่ของได้เยอะๆนะต้องแบกหนังสือไปโรงเรียนแล้วก็ทุกวันก็ต้องเก็บกลับบ้านมาการบ้านก็เยอะใช่ไหมคะอ่า
<chuckles> ครับ ใช่ ถูกครับ อ๋อ
แต่สมัยต่อมาเนี่ยก็ไม่ได้เยอะอย่างนั้นละ
อืม
เอ่อเด็กก็มีโต๊ะของตัวเองให้ฝากเก็บของเก็บอะไรอย่างเงี้ยไว้ในที่ของตัวเองใช่ไหมกระเป๋าก็ย่อมลงทำให้น้ำหนักมันเบาขึ้น
ถูก อา อะฮะ อ๋อ อะฮะ
หูก็ทำให้นิ่มขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ครับ อา
อืมค่ะแล้วแล้วก็รูปแบบ
ครับ อะฮะ
appealing หน่อยนึง <laughs> ให้สวยงาม
ได้เลยครับ อา
อืมอืม
ครับ คุณหน่อยมาถึงในจุดนี้แล้วเนี่ยวันนั้นที่บอกว่าจะต้องเข้ามารับช่วงต่อเพื่อบริหาร JACOB ต่อเนื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับตอนนั้นรู้สึกยังไงคิดว่าใช่สิ่งที่เราจะต้องทำให้ธุรกิจของครอบครัวเนี่ยไปต่อให้ได้หรือเปล่าอย่างงี้ครับ
อืม เอ่อด้วยความที่ว่าตอนนั้นคุณพ่อยังเป็นยังลีดอยู่นะคะ
อะฮะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็คือคิดว่าเดี๋ยวให้คุณพ่อสอนงาน <laughs> เพราะว่าเอ่ออย่างว่าเป็นเป็นลูกผู้หญิงก็ไปเรียนนอกเรื่องนอกราวไม่ได้เคยเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเลยพอกลับมาเออเยอะเนาะ
<laughs> ครับ เยอะใช่ไหมครับไม่เหมือนอย่างที่เราคิดเลยใช่ไหมอา
<laughs> ค่ะ ใช่ไม่เหมือนกันเนาะพนักงานเนี่ยคือคนอเมริกันนี่เขาก็อาจจะแบบคล้ายๆว่าคุยกันในทักษะที่ที่คนละอย่างกันอย่างเงี้ยนะคะพอมาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยพนักงานเมืองไทยนี่เราก็ต้องมีรายละเอียดให้เขามากกว่า
อา ใช่
เราก็ต้องเรียนที่จะปรับตัวเอ่อเข้าหาเขา
อ๋อโอ้แสดงว่าคุณหน่อยต้องปรับตัวเยอะเหมือนกันนะครับอืมในการเข้ามารับช่วงต่อธุรกิจที่บ้าน
อืม ก็ก็ตามที่คุณพ่อสอนไว้อะอะไรก็แล้วแต่หยุดเรียนไม่ได้อะมันจะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาตลอดเราเองเราจะต้องรู้ว่ามันต้องเปลี่ยนอะไรอย่าอยู่กับที่คุณพ่อสอนว่า
อืม อา อา อือฮึ
ความรู้เหมือนพายเรือทวนน้ำคุณไม่พายขึ้นคุณก็ถอยลง
อ๋อ
ต้องเรียนอยู่ตลอดเวลาท่านก็เป็นตัวอย่างให้ว่าท่านจะ
ครับ
ท่านเรียนสามภาษาภาษาไทยอังกฤษจีนไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนอยู่โรงเรียนแบบเรียนสูงๆอะไรนะคะแต่ว่าเรียนด้วยตัวเองมี dictionary
ครับครับ อา ครับ
มีเอ่อเอ่อเปิดหาศัพท์ถ้าไม่รู้
ครับ อืม
ภาษาอังกฤษคำไหนท่านก็ต้องอ่านภาษาจีนก็ต้องอ่านทุกวัน
อา อืม
คืออ่านหนังสือพิมพ์ภาษาไทยอาจจะอ่านสามภาษาทุกวันช่วงปิดเทอมก็
อ๋อ ครับ อืม
ลูกๆแล้วลูกๆก็ต้องเข้ามาทำงานที่ร้านนะคุณพ่อจะพูดตลกว่า
อะฮะ ครับ
ต้องรู้ว่าพ่อพ่อแม่เนี่ยทำทำงานอะไรขายเต้าหวยหรือขายข้าวแกง
อาท่านพูดอย่างงี้เลยนะครับโอ้โฮครับ
<laughs> ใช่ต้องให้รู้ว่าพ่อแม่ทำอะไร
ต้องให้รู้เลยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องเข้ามาช่วยอย่างเงี้ยช่วยงานนิดๆหน่อยๆอะไรตอนช่วงซัมเมอร์นะคะที่ปิดเรียน
ครับ อะฮะ อาตรงนี้
ค่ะให้ให้เรามีส่วนร่วมตลอด
คุณคุณโนราเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยเริ่มตรงจุดไหนและเมื่อไหร่ครับอืม
ตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยอะค่ะคุณแม่ค่อยๆบิวมา
อา อะฮะ
ก็คือ เริ่มจากให้พับกล่องอะให้กล่องละสิบบาท
อืม อ่าฮะ
ให้มาเริ่มรู้ว่าแบบเหมือนกับไม่ได้อยู่ summer อยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้เริ่มมาพับกล่อง
อ่าฮะ อ่า
เราก็เริ่มบิวมาว่าเอออยากให้เรียนเรื่องแฟชั่นนะเผื่อจะได้แบบมารับช่วงหรือเกี่ยวกับธุรกิจการขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
ก็แบบพยายามบิวมาตั้งแต่มัธยม
อ๋อ อ๋อมิน่าล่ะ
ก็คือสร้างความสนใจของเขามาเรื่อยๆกับสิ่งที่เราทำ
จนในที่สุดนี่คือธุรกิจครอบครัวที่จะต้องส่งต่อมาถึง generation ที่สามให้
ใช่
อืม
ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะแล้วเขาก็รักของเขา
คุณนอร่าเริ่มเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มีน้องชายคนหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องอีคอมเมิร์ซแสดงว่าตอนนี้ตลาดเครื่องหนังมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วใช่ไหมครับจึงจะเป็นต้องมีคนรุ่นใหม่เข้ามาสานต่อครับอืม
ก็มีมีความเปลี่ยนแปลง
อ่าฮะเราเห็นอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะก็มีเราก็จะมีเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มมีแบรนด์เนมเข้ามาในประเทศใช่ไหมคะอย่างเงี้ยแล้วก็เอ่อมีเรื่องของแฟชั่นที่หมุนเร็วขึ้น
อ่าใช่อืม อ่าฮะ
ที่เดี๋ยวนี้เป็นแบบ fast fashion ค่ะใช้แล้วก็เปลี่ยนใช้แล้วก็เปลี่ยนแต่ของเราเป็นหนังแท้ค่ะบางครั้งราคามันก็จะสูงกว่ามันซื้อแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วมันก็เปลี่ยนมันก็ต้องใช้แล้วก็ใช้ต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีมี
อืม เปลี่ยนอืม ครับ
challenge ใหม่ขึ้นมา
อ่าฮะ
ค่ะ
และตรงนี้คุณนอร่ามองยังไงครับว่าไอ้ความท้าทายหรือ challenge ใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ก็นอกจากเรื่องของแบรนด์ที่มีเข้ามาเนาะแล้วคิดว่ามันมี
อ่าฮะ
challenge ของ demography ด้วย ก็คือว่าจาก
โอ้
gen ที่เปลี่ยน
อ่าฮะ
จาก baby boomer
ครับ
มาเป็น gen millennial
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือมันมีความเปลี่ยนที่เปลี่ยนมามันก็ทำให้เกิด gap
อืม
แล้วเนาะแล้วก็คิดว่าการที่มันก็มีความท้าทายที่ว่าแบรนด์เราเนี่ยอายุ แปดสิบหก ปี
อ่าใช่
มันก็จะเป็นเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเป็นคุณปู่คุณตาคนหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วเราก็ต้องคอยเปลี่ยนลุคของเขา
อืม
ก็คืออันนี้ก็คือ
ครับ
challenge ขึ้นมาว่าเราจะทำยังไงให้กับ
อืม
millennial หรือ gen ลองเออถัดๆไปอย่างเงี้ย
ลงไป อ่าฮะ
ได้ยังมี JACOB อยู่ในใจคือ JACOB ติดตัวเขาไปตลอดอย่างเงี้ยนี่คือโจทย์ใหม่ของสำหรับสำหรับนอร่าก็เลยเป็นที่มาของ
ครับ โอ้ อืม
จริงๆเป็นที่มาของคอลเลกชันนี้
คอลเลกชันตัวนี้
ใช่
นี่คือคอลเลกชันอะไรครับนะที่เห็นอยู่เนี่ย
เรียกว่า yesterday's tomorrow อะ
Yesterday Tomorrow
ใช่ก็คือเปรียบเทียบมาจริงๆก็เอาเป็นเป็นเอ่อ Gen Gen Y เป็นหลักก็คือว่าได้ใช้กระเป๋านักเรียน
อืม
จริงๆได้แรงบันดาลใจมาจากเพื่อนที่เรียนอยู่เขาเคยบอกว่าเขารู้ว่าพอรู้ว่าทำ
อ๋อ
JACOB เขาเคยบอกว่าทำไมไม่ทำ JACOB เล็กขึ้นมาเขาอยากถืออยากถือไปทำงาน
โอ
ก็คือมันก็เลยเกิดที่มาที่ว่าเออมีคนที่จริงๆอยากถือ
้
JACOB ต่อนะแต่เขาอยากถือนอกรั้วโรงเรียนเขาอยากถือกระเป๋านักเรียนของเขา
อ่า โอ้ ฮะนั่นก็แสดงว่าความเป็นแบรนด์กับลักษณะของกระเป๋าเนี่ยมันใช้งานได้นอกเหนือจากความรู้สึกสมัยในโรงเรียน
ใช่ใช่
อา ครับฮะจึงเกิดตัวนี้ที่เป็นคอลเลกชันใหม่เกิดขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้มันสื่ออะไรบ้างเพราะจาก yesterday มาถึงปัจจุบันนี้เป็นยังไงนะฮะ
ก็สื่อสื่อถึงกระเป๋ากระเป๋าวันวานที่คนเอามาแต่ก็คือสามารถเอาไปทำงานได้แล้วจริงๆ
ฮะ อืม ครับ
เอ่อจุดขายของคอลเลกชันนี้ก็คือว่าสามารถ customize ได้ค่ะ
อาเหรอครับ
เราอยากจะเปลี่ยน
อืม
หูสีอะไร
เออ
หรือตัวสีเป็นอีกสีฟ้าสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถ
อะฮะ
customize ตามฟอร์มที่เรามีให้
อื
ก็เหมือนว่าจากนักเรียนที่เราใช้สีดำตอนนี้เราโตมาเราก็แต่งตัวตามสไตล์ของเราอย่างเงี้ย
ม แต่สีดำ ครับอ๋ออาจจะออกเบจก็ได้
อืม
brown ก็ได้นะก็คือเรียกว่าเป็น
ใช่
bespoke ถูกไหมครับ
ใช่
ลูกค้าอยากได้แบบไหน
ใช่
JACOB ทำให้
ใช่
อาประมาณนั้นเลยนะฮะในคอลเลกชันนี้ก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดกี่กี่ชิ้นนะครับหรือว่ากี่ เอส เค ยู อย่างเช่นอันนี้อันนี้คือใบใหญ่
ใช่ค่ะ
ในตัวคอลเลกชันนี้ถูกไหมครับ
ทั้งหมดมีประมาณ สิบเอ็ด เอส เค ยู ค่ะ
อ๋อสิบเอ็ด เอส เค ยู
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับฮะ
อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน เอส เค ยู ก็เรียกว่า Benji เราจะตั้งชื่อไว้ให้ Benji ใช่อันนี้ตัวชื่อ
เบนจี้ น่ารักทีเดียวนะ
Levi
ข้างในด้วย
อ่าตัวนี้รีวาย
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเป็นกระเป๋าใส่สตางค์
กระเป๋าจริงๆ อันนี้ก็อีกโจทย์หนึ่งค่ะนอกจากนอกจากกระเป๋านักเรียน
อีกโจทย์หนึ่งเลยเหรอ โอ้ โอ้
ที่เรามีแล้ว
อ่า
บางครั้งคนจะเริ่มโดยเฉพาะ Gen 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 Y อย่างเงี้ ยค่ะ
Gen Y
จะเริ่มคิดว่าเราเป็นกระเป๋านักเรียน แต่จริงๆอ่ะ JACOB ก็มี
อ่า
ขายจริงๆ ขายดีจริงๆหนึ่งใน top category ของเราก็คือกระเป๋าธนบัตร
อ๋อฮะครับฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเนี่ยก็คือคือแคมเปญนี้ก็คือนอกจากจะดึงคนเข้ามาแล้วก็เป็นการ expose category ที่เรา
ครับ
strong ด้วยให้กับคนอื่นรู้
อ่า ให้กับ consumer หรือว่าผู้บริโภครู้ได้มากขึ้น
consumer ใช่ ใช่ค่ะ
ว่าไม่ได้มีแต่เพียงแค่กระเป๋านักเรียนนะ
ใช
ไม่ได้มี่แต่เพียงกระเป๋าที่ลักษณะคล้ายๆกับนักเรียนใช้นะแต่มันจะลงไปเป็นกระเป๋าลักษณะของไลฟ์สไตล์มากยิ่งขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
อืม
ความที่มีอีคอมเมิร์ซเดี๋ยวนี้ช่องทางในการขายมันเร็วและไวและตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
คุณโนร่ามองยังไงครับในการจะขับเคลื่อน JACOB ไปแต่ไปลักษณะอย่างนี้ครับ
มันต้องคือมันก็จะมี challenge ใหม่ขึ้นมา เนื่องจากว่าเวลา
อ่า
e-commerce โดยเฉพาะบางครั้งเวลาคนซื้อขายอะ category จะไม่เหมือนกับคนที่เดินในห้าง
ครับ อ่าฮะ
คนที่เดินในห้างเขาสามารถกระเป๋าอย่างเงี้ยเวลาเราไปซื้ออาตีว่าแบบราคามันค่อนข้างสูง
อ่า
เราก็ต้องการจะจับก่อน เราต้องการจะถือก่อน เราต้องการจะรู้น้ำหนักก่อนยิ่งโดยเฉพาะกระเป๋าเป็นหนังอะค่ะ
อ่าฮะ อืม
มันก็จะมีน้ำหนักชอบน้ำหนักหรือเปล่า
อ่าฮะ
ขายออนไลน์มาเราก็ต้องหาตลาดอีกหนึ่งว่า category ที่เราจะขายอะค่ะ
อ่าฮะ
เราจะขายอะไร
ครับ
ใช่ค่ะ
อื
แต่การที่เราขายออนไลน์มันก็
ม
มันก็เป็น opportunity ใหม่ขึ้นมาเพราะว่ามันทำให้เราสามารถที่จะ
อืมฮึ
expose ตัวเอง
อืมฮึ
อีกอีกช่องทางหนึ่ง
อีกช่องทางหนึ่ง
ใช่แทนที่จะต้องเป็นอยู่ในหนังสือพิมพ์หรือใน magazine เหมือนสมัยก่อนใช่ไหมคะตอนนี้เราก็สามารถลงรูปแบบบน
ใช่
Instagram ได้หรือ Facebook ได้หรือเราสามารถที่จะในแพลตฟอร์มที่เราจะโฆษณาอะไรได้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
expose ออกไปอะ
รวมถึงในการสร้างเรื่องราวคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ
ใช่ใช่
เนี่ยโฆษณาง่ายขึ้นอย่างเงี้ย
โฆษณาง่ายขึ้นใช่ไหมฮะจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ใช่
อือฮึ
ในส่วนของ JACOB เองเนี่ยนะครับเรายังคงพึ่งช่องทางการขายเดิมหรือพยายามสร้างช่องทางใหม่ตามลักษณะของยุคที่เปลี่ยนไปครับหน่อยฮะ
ช่องทางทางนี้เนี่ยมันก็ เหมือนกับการ การที่ อาศัยลู่เดิมเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเราขยายให้เหมือนกับเป็นใยแมงมุมไป
อ่า ครับ
ใช่ไหมฮะในเมื่อเราก็ได้เปรียบนี้ในการที่มาแล้ว แปดสิบห้า ปี แต่ตอนนี้เส้นที่แยกออกไปหรืออะไรออกไปเนี่ยเราก็ต้องมาคิด
อืม อ่าฮะ
brainstorm กันว่าเราจะทำยังไง
อ่า อืม
ก็ดีว่าได้ลูกๆมาช่วยใช่ไหมฮะที่จะสานต่อแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆมา
ครับ อืม
ก็ต้องยอมรับในเจนของเราว่าเราก็คือ limited ในในบางเรื่อง
ครับ
ใช่ไหมฮะบางทีเขาพูดเรื่องอะไรในในแอปใหม่ๆติดตามไม่ทัน
ในแอปใหม่ๆนะ <laughs> เราเราอาจจะยังไม่เคยได้ยินเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะเออ
อืมใช่ค่ะก็ต้องให้โอกาสเขาปล่อยให้โอกาสให้เขาก็ทำ
ครับ
อืมได้ค่ะอืม
นะฮะ ฮะก็แสดงว่าจะเป็นยุคของคุณนอร่าที่จะเพิ่มแล้วก็มีบทบาทขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่แต่แต่ก็ต้องพูดว่าเหมือนว่า
นะฮะ
behavior ของของคนไทยอะค่ะ
ครับ
โควิดนี่เปลี่ยนเปลี่ยนไปมากเพราะตอนที่อยู่อเมริกาจำได้ว่าคนอเมริกาเนี่ยจะเริ่มเริ่มซื้อของออนไลน์เยอะ
อ๋อ
ตั้งแต่จริงๆเรียนตั้งแต่เรียนมหาลัยค่ะก็จะ
อืม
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 เริ่มมีแบบ ship ของมาที่บ้าน
อ่าฮะ
ลองใส่ก่อนไม่ชอบก็ ship กลับ
อ่า
ตั้งแต่สมัยนั้นก็สิบกว่าปีแล้ว
อืม
โอ
นานมาก
้
แต่คนไทยรู้สึกว่ามาถูกเปลี่ยนจริงๆอะค่ะ
อืม
อืมอืม
คือยุคโควิด
อืม
ก็คือยุคโควิด
ยุคโควิดนี้เปลี่ยนเลยเลยทำให้เกิดการอย่างที่ที่คุณน้อยบอกว่า
เออ ครับ
ก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน channel เพราะตอนแรก
อ่าฮะ
ออนไลน์ที่นี่เล็กอะค่ะเหมือนว่าคนไม่ค่อยก็คือซื้อแต่มันไม่ได้ผลักดันมากแต่
อ่า
โควิดนี่คือเปลี่ยนเลยอะ
อ่า
กลายเป็นว่าคนซื้อของออนไลน์ตลอด
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องถามตรงๆที่คุณนอร่าเลยนะเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ถูกไหมฮะปัจจุบันเนี่ยเราคุยกันลงตัวไหมครับบางสิ่งบางอย่างต้องมีแบบโอ้ต้องอธิบายให้เข้าใจเพื่อว่าที่ธุรกิจมันจะได้ไปได้ต่ออย่างเงี้ยครับ
บางอย่างเราก็ มองอาจจะบางอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะคะบางทางแบบคุณเช่นคุณแม่อย่างเงี้ยก็อาจจะมองไม่เข้าใจ
อ่าฮะ อืม
ว่าทำไมเราต้องทำอันนี้ด้วยหรือทำไมเราต้องมีแคมเปญตลอดเวลาหรือทำไมเราจะต้องเอ่อมีการเอ่อ
อ๋อ อืม
push expose หรือ advertise เพราะว่า ในยุค Gen สอง มีเป็นการโตของบริษัทที่โตด้วยจากการเข้าขยายตามห้างก็คือ brick and mortar
ครับ
แต่ Gen สาม ตอนนี้มันไม่ได้โตด้วยไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนคนเริ่มเป็นไลฟ์สไตล์ไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เดินห้างทีเดียว
เออ ถูก
ใช่ไหมคะห้างเดี๋ยวนี้เราก็เริ่มเห็นห้างเปลี่ยนเป็นไลฟ์สไตล์ห้างไลฟ์สไตล์
อืม
ก็คือมันก็จะมีการที่เราจะต้องทำยังไงให้มี เหมือนกับคลิปหรือ advertisement ที่มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ใหม่
อ่าฮะ
อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ
ครับ
หรือไอเดียพวกพวกไอเดียพวกนี้แหละค่ะ ก็คือต้องไป
อ่าฮะ
pitch ก่อน
อ๋อ
อาจจะอาจจะไม่ได้รับตั้งแต่ต้น ก็ต้องค่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วก็นอร่าก็จะมีหน้าที่ที่แบบคอยอธิบายให้ทั้งสามคน
โอ้
ว่าทำไมมีไอเดียแบบนี้เพื่อให้ทางทางผู้บริหาร
อ่าฮะ
ยินยอมและเข้าใจ
เหมือนกับการอัปเดตนะคะให้เข้าใจว่าโอเคผลดีที่ได้รับจากตรงนี้คืออะไรบ้างแล้วเราต้องทำอะไร
ต่อ ใช่ไหมครับอืม อ่าฮะ อ่าฮะ
นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นทางออกที่ดีทุกฝ่ายถูกไหมฮะเพื่อให้ธุรกิจมันไปต่อได้
ใช่ ใช่
โอ้ครับอืมเยี่ยมเลยฮะ
ก็ต้องมีความเข้าใจความเข้าใจกันระหว่างสองเจน ก็ค่อยๆบางอย่างเนาะเราก็อาจจะทำไปก่อนแต่อาจจะทำแบบ
ระหว่างสองเจน เออ
ทำใน small scale ให้เขาเห็นว่ามัน work นะ มันควรจะมีจริงๆนะ
อ่า อ่า
นอร่า research มาหมดแล้วนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้พูดแค่อย่างนี้เขาก็จะเห็นว่าเออมันอาจจะมีความสำคัญจริงๆที่เราต้องทำอย่างเงี้ย
อีกประมาณห้าถึงสิบปีข้างหน้าเนี่ยถามคุณแม่ก่อน คุณหน่อยมองว่า JACOB จะไปอยู่ในจุดไหนครับอีกประมาณระยะไกลต่อไปเลยห้าถึงสิบปี
เออยากที่จะเดาอะนะคะ สิบปีที่แล้วเนี่ยก็ดูรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นมา
อืม อ่าฮะ
มากพอสมควร
ครับ
อีกตอนนี้อาจจะเป็นแค่สองปีมันก็มีเรื่องเยอะอยู่แล้ว
จริงครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็จะอยู่เคียงข้างกันถ้าเราสู้และอดทน
<laughs> ครับ
เอ่อรู้เขารู้เรา
อืม
ศึกษาเรื่องราวต่างๆสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมันช่วยไม่ได้ใช่ไหมมันมันเป็นธรรมชาติเป็นไซเคิลของเขา
อ๋อ ครับ
เราก็ไม่ต้องกลัว
อ่าฮะ อืม
ถ้าเราอยู่อย่างนี้ถ้าเราเข้มแข็ง
อืม
แล้วเราก็มีทีมงานที่ดี
อืม
ยังมีคุณป้าที่คอยช่วยนะฮะ
อ่า
แล้วก็มีคุณแม่อยู่อย่างเงี้ยนะก็ให้คำปรึกษาอยู่เนี่ยนะคะก็มีพนักงานที่ดีที่คอยช่วยเหลืออยู่
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะครับคุณนอร่าล่ะครับวางเอาไว้ยังไงว่าห้าถึงสิบปีข้างหน้า
ค่ะ
JACOB จะไปอยู่ตรงไหน
ยังอย่างที่คุณแม่บอกไม่รู้ว่าจะไปไหน แต่ที่นอร่ารู้แน่ๆก็คือต้องอยู่ในหัวใจคนไทยตลอดไป
อืม
ก็คือ aim ของนอร่าก็คือว่าต้องเป็นกระเป๋าที่แบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยตลอด
อืม
ไม่ว่ารูปแบบจะเปลี่ยนแบบไหนหรือนอต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ไป
อืม อืม
แต่ สุดท้ายสุดแล้วก็คือต้องเป็นแบรนด์ที่คนไทยอยู่ในใจคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือควบคู่กันไปเลยนะฮะและโดยเฉพาะเป็นคนไทยรุ่นใหม่ๆที่จะขึ้นมาด้วย
ใช่ ใช่ใช่นั่นก็คือคือเป้าหมายนอร่า
อ๋อ ในฐานะเจนสามที่ต่อไปจะต้องเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่กับ JACOB เนี่ยรู้สึกยังไงฮะ
รู้สึกเอ่อ
อืม
มีความท้าทายเยอะค่ะ
ครับ
ถ้ามองกลับไปในในสิ่งที่คุณตาทำไว้
อืม
ก็มี gap ที่เราต้องเหมือนกับ big shoe ที่เราต้อง fill อย่างเงี้ย เราจะทำยังไงที่เราจะ
อืม
ทำทำให้คุณตาภูมิใจได้ ถ้าเกิดคุณตามองลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ โอ
อืม
แล้วก็รู้สึก้ว่าเป็นภารกิจใหญ่ไม่ใช่ภารใช่
ครับ เป็นภารกิจสำคัญและใหญ่ด้วย
ใช่ใช่
นะครับฮะ